โอเคครับ สวัสดีครับ เช้านี้ก็หอจกเริ่มครับ ในส่วนหน้างานที่เป็น ยิบซ้ำผมเรียกมันยิบซ้ำยิบล็อก เราก็จะกรีด เห็นไหมรอยผมกรีดปุ๊บผมดับปิด กรีดเสร็จปุ๊บผมไปตัดไม้กระดานความหนาขนาดเนี้ยไม้กระดานบ้านลูกค้าแหละผมผมไม่ซื้อ เอาบ้านลูกค้าเลยเพราะว่าต่างจังหวัด ไม้กระดานไม้กระดานเยอะ โทรศัพท์นี่มันก็ สมถุยยังไง
อ่าพี่จะเอารีโมทไว้ตรงไหนครับ
แล้วก็แนวขวางอย่างเงี้ย แนวขวางเงี้ยผมดาวขวางแล้วก็ยิงน็อตแกปล่อยเนี่ยเห็นไหม คือตัวเนี้ย มันแน่นกว่าใช้พุกปีกผีเสื้อแน่นอนแน่นกว่า นี่โยกนะโคตรแน่นอะแน่นนะปีกผีเสื้ออืมแน่นส่วนข้างล่างตัวเนี้ยเป็นปูนก็ยิงพุกพลาสติกเข้าไป โอเคเจาะเรียบร้อยแล้วแล้วก็ดับปิดด้วย อืมกันความร้อนจากข้างนอกเข้ามาข้างในไม่งั้นก็ตัวเครื่องเป็นเหงื่ออีก ก็ต้องซีลปิดไปอย่าเป็นคล้ายๆซิลิโคนก็แข็งโป๊กแน่นหนาแน่นอน เจาะแล้วก็ปิดให้เข้าไปอืม ในส่วนตัวนี้ก็จะแขวนคอยเย็นละ อ่า โทรศัพท์กูนี่มันก็ติงต้องมันแบบ อ่อนไหวแม่งอยู่ค้างเดี๋ยวอะไรเออตัวนี้ก็ดูด้านหลังของเจ้า TCL นะ ตัวเนี้ยผมสั่งเป็นสองดาวแต่ผมได้ สั่งสองดาวเสร็จได้สามดาวกูละงงเลย เออ ปกติมันคนละราคาไงแต่ไม่เป็นไร เมื่อเช้าก็รีบๆด้วยตื่นเมาตื่นมาเมาขี้ตา กับไอ้เต๋เมื่อวานก็นอนตีหนึ่งว่าจะส่งรายชื่อคนที่จะอบรม นั่งทำนู่นทำนี่ไปเสร็จนอนตีหนึ่งเหมือนเดิม กะเมื่อวานเนี่ยว่าจะนอนไวก็ไอ้หานี่แม่ก็สร้างปัญหาอีกอะ อืมดีนะมันเลี้ยงผัดซีอิ๊วเลยหายโกรธได้ซีอิ๊วมาผัดซีอิ๊วมากล่องนึงหายโกรธเลยที่แรกกำลังจะโกรธเลย ไม่งั้นหงุดหงิด โอเคครับก็ปกป้องพื้นที่หน้างานก็ประมาณนี้แหละ จริงๆผมทำคลิปทุกวันผมยังคิดเลยผมจะทำอะไรวะติดแอร์มันก็ติดแอร์เหมือนเหมือนเดิม มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปจากสิบเจ็ดปีที่แล้วที่ผมทำงานมันก็เหมือนเหมือนเดิม ไอ้หน้างานสมาร์ทบอร์ดผมก็ทำอย่างนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิม ผมก็ไม่เคยใช้พุกพลาสติกเหมือนชาวบ้านเขาหรอกเพราะว่าพุกพลาสติกมันหน้ายึดสัมผัสมันแค่กลมๆเล็กๆเองเท่านิ้วโป้ผม แต่ไม้กระดานเนี่ยหน้าสัมผัสเนี่ยมันเต็มเลยเป็นปื้นเลย คือมันแน่นหนากว่าอืมเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ไม้กระดานอย่างเดียว พุกปีกผีเสื้อ มันหน้าสัมผัสมันน้อยอ่ะผมไม่ชอบถ้าเกิดลูกค้าล้างไงเองหรือใครมาล้างแล้วมันงัดงัดงัดมากๆเนี่ย เผื่อพุกปีเสื้อแม่งดึงมาทั้งยวงเลยแต่เป็นไม้กระดานเนี่ยมันยาวเนี่ยระยะหนึ่งเมตรเนี่ยเห็นไหม ไม้กระดานเนี่ยยาวพาดอย่างนี้เลย อืมจบจบทุกปัญหาแล้วนั่นปัก โอเค โม้มากไม่ได้หรอกอืม โอเคครับแค่นี้รีโมทก็ยังไงเต๋
ปลั๊กไฟพี่
ทำเลย